สบายดีเพราะม่าพี่น้องเบิดสุขุสุคนเออพี่น้องเออมาอนีมาผบพผอกันทือเก้าพี่น้องมาอนีเบาวสุบันหน้าพี่น้องมาอนีกะผ้าเมียพี่น้องหรือว่าเมียจะพาไปเลื่อนให้พี่น้องเนาะไปยังไปเอาสินไปยังพี่น้อง <c oughs> นี่แหละพี่น้องวิธีกันอยู่พี่น้องแบบอยู่แบบบานๆเน่าพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องก็รับส้มพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่น้องเด้อสิมีคลิปใหม่ให้รับส้มพี่น้องเด้อมีคลิปใหม่ให้ได้เบอร์ในรับส้มพี่น้องวันนี้เอากะย่างเช้าเกินในพี่น้องเพราะว่าเกินมีสองลังพี่น้องมีการมาฮอนเกินในพี่น้องเกินในเคนเกินในเคนก็เป็นเกินเก่าพี่น้องเนาะเกินหนั้นเก่าๆพี่น้องเพนเพันอยู่สมัยพันแอ ก็มาเอาเครื่องมาเอายัางพี่น้องสินในกระเสื้อไม้สินไม้พี่น้องเนาะันนีลูกาอะไรนุ่มมากพี่น้องแต่ขนมเมื่อสิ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 สีสิสอสิิสินอสิสิสินิอิสิสิบิสินิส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 นสิสิสานนสอสิบบบิสิสพี่นิอง,อนองบบบบนเองนงาะอ,แบบอ,อ,อยู่แบบง่ายๆกินง่ายๆพี่น้อง กินแจวหลวงพักไปสันพี่น้องอยู่ไปแต่บ้านพี่น้องเนาะส่วนมากอาจสปอรใส่เงินหลายเด้อพี่น้องบึคืออยู่ในเมืองพี่น้องเนาะอยู่ในเมืองใส่เงินหลายพี่น้องอยู่บ้านน้องนี่ใส่เงินโบเปืองพี่น้องมือหนึ่งนี่ห้าสิบพันเนี่ยบึกเบิดพี่น้องขัว่าใส่แบบประหยัดบ้านน้องพี่น้องขัว่าอยู่ในเมืองนี่โอ้ยแสนหนึ่งสองแสนนี่ผมได้พี่น้องจริงพ่อกินพี่น้อง สี่เพี่น้องเคลื่อนเคลื่อนสร้าบอองพี่น้องอยู่แบบง่ายๆพี่น้องอยู่แบบมีต้นใหม่ต้นตอกพี่น้องเนาะควมเย็นดีพี่น้องบมันห้าพี่น้องนี่ก็เป็นเลาเขาพี่น้องเนาะภาษาบ้านๆพน้องเข้าคือเิ้นลาเขาพี่น้องแต่ว่าก็ใส่เขาข้างในนี่พี่น้องเนาะก็เกี่ยวเขาประเดี๋บวเขา้าเขาไปใบั้างนี้พี่น้องเก็บใบพี่น้องเนาะนี่ก็ะยางเขืนพี่น้อง ยังออกมาจากบ้านนนอยู่แล้วเนาะนี่ก็เป็นกระแพงบัานพี่น้องสิ่งสี่เด็พี่น้อง,อเ,ปง,อง,องเป็นห้องเาวเนี่ยเพื่อนมีหน้าแบบบานบานแบบสางแบบนี้พี่น้องเนาะกับลูล้าอายุพี่น้องมันนาอเฮ็ดลังสีพี่น้อง มีติดทุกหทุกหน้าพี่น้องเอ้ยมีมีเทาคนหนึ่งพี่น้องย่างแล้วก็คนแบบกลาป็นเบาบ่าแล้วพี่น้องเด้อคนแบบอันนี้แน่พี่น้องคนแบบพี่บาทเนี่พี่น้องเนาะย่างคนเดียวคนเดียวเนี่ยเพิ่งมากพี่น้องคนยุบเดียวแล้วพี่น้องเนาะคือว่าแต่คนห้องเดืองเกิดว่าไรพี่น้องเกิดมากกับจะว่ากันพี่น้อง นี่ก็เฮือนเฮตาเสาพี่น้องคนสั่งยูวครึ่งนึงนี่ครึ่งนึงพี่น้องเนาะกับบุคคลงนึงพี่น้องยังร้ายติ่พี่น้องาเพื่อนมันนองได้พี่น้องเด้อนี่เพื่อนเป็นเพื่อนแบบยุวานนองพี่น้องบางคนกับรังง่าบางคนกับรังขี่ได้พี่น้องากับบุกว่ากันพี่น้องเนาะแต่แต่คนมีเงินมีคำมีทองพี่น้องจ้างเฮ็ดส์จ้างห้าพี่น้องเก็บปัติเด็กตัติหน้อยพี่น้องคอยสางคอยห้าไปพี่น้องเนาะ พี่น้องเนี่ยครับสีขอจบคลิปพี่น้องเด้อสีมีคลิปใหม่ๆหม่พี่น้องใอได้รับชมงพี่น้องเนาะคลิป,ปต่อไปพี่น้องพี่น้องขอขอบใจเด้อที่ดรับช่คลิปนี้พี่น้องขอ,ขอบใจทุกคน,นครับขอบใจครับ